ด้วยพระองค์ทรงเป็นร่มโพธิสมภาร พระราชทานแนวทางทุกสาขา พระราชทานความเมตตากรุณา พระราชทานสรรพวิชาเพื่อปวงชน พระราชทานทฤษฎีชีวีใหม่ พระราชทานทุกปัจจัยเพื่อผลิตผล พระราชทานดินน้ำปราการชน พระราชทานสุปรีดลบนแผ่นดิน พระราชทานการพัฒนาหาสิ่งดี พระราชทานด้านสุนทรีทั้งศาสตร์ศิลป์ พระราชทานการเชิดชูศิลปิน พระภูมินทร์ทรงเป็นผู้ให้ตลอดมา ในสุภวารเฉลิมพระชนของล้นเกล้า ชาวปศุสัตว์ทุกหมู่เหล่าทั่วพื้นหล้า หลอมดวงใจเรียงร้อยสัตวาจา นบพระบาทา ถวายพระพรทรงพระเจริญเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายสัตวแพทย์อายุธ หรินทรานนท์ รองอธิบดีกรมปศุสัตว์ รักษาราชการแทนอธิบดีกรมปศุสัตว์ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัย ในนามคณะบุคลากร กรมปศุสัตว์ ปศุสัตว์ตำบล พร้อมทั้งอาสาปศุสัตว์ และเกษตรกรผู้เลี้ยงปศุสัตว์ทั่วประเทศ